สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot นะคะ วันนี้มายจะมาทำ pickacard ค่ะในหัวข้อที่ว่า สิ่งดีๆนะคะที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณนะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ มีทั้งหมดให้เลือกตรงหน้า 3 กองด้วยกันนะคะมายได้ทำการ สับแล้วก็เปิดไพ่เป็นกองไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นกองที่ 1 นะ กองที่2นะคะ และกองที่3นะ วิธีเลือกนะคะ ใช้จิตเนาะสมาธิ นะคะ ในการเลือกใช้เซนส์ของตัวเองนะคะ ปกติเนี่ยมายทำ pickacard นะคะ ก็จะเป็นหน้ากองแบบนี้เลย จะไม่ได้แบบว่ามีสัญลักษณ์แตกต่างอะไรให้มาเลือกกันมากมายนะคะ เพราะว่ามายอยากให้ทุกคนเนี่ยเนาะ ใช้ฝึกในเรื่องของเซนส์ความรู้สึกตัวเองในการเลือกมากกว่าที่จะมองสัญลักษณ์นะคะ โอเคอาจจะมีเปลี่ยนบ้างในบางคลิปเนาะเป็นสีสัน แต่เจ้าจะพยายามทำเป็น pattern เป็นรูปแบบนี้เนาะ มันจะได้รู้สึกแบบว่า เราใช้จิตสัมผัสในการเลือกใช้ความรู้สึกในการเลือกจริงๆนะคะ ก็หลับตาลงนะคะ ตั้งอธิษฐานจิตกับหัวข้อนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ อยู่ในposition นะรูปแบบความรักไหนเนี่ยนะจะคนโสดคนคุยมีแฟนแล้ว อะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถเล่นได้นะ เลือกจากกองที่รู้สึกดึงดูดใจ มากที่สุดนะคะ จะเลือกวิธีไหนก็ได้แต่ขอให้รู้สึก รู้สึก ถูกตาต้องใจอ่ะหรือว่าใจอ่ะจดจ่อกับกองนั้นมากที่สุดนะคะ ก็ให้เลือกกองนั้นเป็นกองของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเวลาไม่พอก็สามารถกดหยุด pause คลิปได้เนาะเราค่อยกดเล่นต่อนะคะ หมอมายเนี่ยก็ ฝากขอบคุณผ่านคลิปนี้นะคะ ฝากขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะ ทุกๆsubscribe การติดตามนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะมีทยอยจากผู้ชมทางช่อง YouTube เนี่ย มาดูดวงส่วนตัวกับหมอมายด้วยเช่นกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ใครที่อยากจะ ดูจาก pickacard หรือว่าการดูดวงราศีประจำเดือนเนี่ยเรารู้สึกอยากจะดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทาง guideline เนี่ยก็หมอมายยินดีนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ ตามช่องทางการติดต่อที่มายทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ จะมีทิ้งไว้เนาะในทางเพจ Facebook แล้วก็ LINE ส่วนตัวของมายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่กองที่ 1 เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะในหัวข้อ topic นี้นะคะว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ เรามาดูกันนะคะอันนี้คือก็เป็นหน้าไพ่ที่เปิดไว้แล้วนะจะเริ่มจากการอ่านไพ่ Oracle แล้วก็ไปไพ่ยิปซีนะคะมาดู keyword ของคนกองที่1นะสิ่งดีๆที่จะได้รับในเรื่องราวความรักของคุณเดือนสิงหา นะคุณได้คลิปค่ะนะมันเป็นรูปของเปลเด็กนะคะแล้วก็มีเด็กแรกเกิดนอนอยู่ข้างในเปลด้วยนะ จะสังเกตนะคะเห็นว่ารอบๆเปลนะมีมุ้งนะคะสวยงามเลยแล้วก็มีดอกไม้ลายล้อมด้วย นะคะ ในข้อความเนี่ยเขาบอก birth or conception of a child or enterprise ค่ะนะ มันหมายถึงว่า keyword นะคะสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับในเรื่องราวความรักสิงหาคมเนี่ยนะ เป็นการเกิดใหม่บางอย่าง นะคะในความสัมพันธ์ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังอยู่ใน มีความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งอยู่นะไม่ว่าจะเป็นคนคุย หรือคบกันเป็นแฟนแล้วอะนะหรือ แต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วก็ตามนะคะจะมีสิ่งดีๆใหม่ๆ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หรือคนโสดเองก็เช่นกันนะคุณมีสิทธิ์ได้เริ่มต้นนะ ได้เจอใครคนหนึ่งได้เจอใครคนใหม่ ที่จะมาร่วม ก่อเกิดเป็นความรักความสัมพันธ์ขึ้นมานะ บางคนเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าใน position คนที่ แต่งงานแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วนะก็เป็นไปได้นะมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยได้ ตั้งครรภ์นะคะหรือถึงเวลาใกล้ กำเนิดบุตร นั่นเองนะคะ หรือบางคู่นะคะ ก็อาจจะมี plan อะไรร่วมกันเกิดขึ้นมานะคะในเรื่องของการ ทำอะไรร่วมกันเช่นการลงหุ้นทำทุนธุรกิจ นะ เป็นการเกิด chapter ใหม่เกิดสิ่งใหม่ๆในความสัมพันธ์ที่มันเป็นลักษณะที่ส่งเสริมกันดีขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะฝั่งไพ่ Oracle ทางสายก่อนนะ Clean it up ค่ะClean it up เนี่ยเขาออกมาบอกนะว่าถ้าเกิดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึก ท้อแท้ใจนะคะหรือว่า มีสิ่งใดๆต่างๆที่มันเหลือค้างไว้ในความรู้สึกหรือจิตใจที่มันไม่ได้ส่งผลดี กับความสัมพันธ์และตัวคุณเนี่ยนะมันถึงเวลาที่ คุณจะต้องเคลียร์นะคะจะต้องปลดปล่อยพลังงานไม่ดีออกไปจะต้องฝึกฝนในการ ทำ ในเรื่องของ thinking นะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมนะที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาได้แล้วนะ เนี่ย clean up คือเหมือนการปัดกวาด ทำความสะอาดนะ clear energy นะคะ ขอให้คุณจงรับรู้ไว้นะ เพื่อนๆชาวกองที่1นะคะว่า มันเหมือนกับฟ้าหลังฝนเนาะ ฟ้าหลังฝนตอนฝนตกเนี่ยเราอาจจะมอง ไม่เห็นทางดูมืดมนนะ แต่ใครจะไปรู้ได้ว่าหลังฝนตกแล้วเนี่ยพอแดดออกนะ มันส่องแสงลงมากระทบเนี่ยนะก็เกิดเป็นสายรุ้งสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งใดนะที่คุณเคยเศร้าหมองหรือว่าผิดหวังหรือคิดว่าจะไม่เห็นทางที่มันส่องแสง ในช่วงวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะ มันกำลังจะถูก พุชไปด้านหลังแล้วนะคะ จะถูกเคลียร์เนาะก็ขอให้คุณเนี่ยเตรียมตัวรับสิ่งดีๆนะคะ ค่ะทีนี้มาดูกันตรงที่เรื่องราวของไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีทั้งหมดด้วยกัน5ใบเนาะตามตำแหน่งแล้วก็ คุณได้9ดาบนะคะ7เหรียญเดท Page of Wands ค่ะแล้วก็2ถ้วยนะ สำหรับ คนกองที่1เนี่ยนะถ้าคุณเป็นคนโสดและเลือกกองนี้นะคะต้องบอกเลยว่า คุณมีโอกาสนะที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครคนหนึ่งนะคะถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึก มีภาวะการเครียดคิดมากนะคะในเรื่องราวอดีตที่ผิดหวัง นะท้อแท้ในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ แต่พอผ่านมาช่วงนึงแล้วเนี่ย ช่วงนั้นตอนนี้คุณอาจจะแบบว่า มีคิดทบทวนนะคะในสิ่งที่ผ่านมาบ้างนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่อาจจะง่วนอยู่กับการ ทำมาหากินนะคะหรือใช้ชีวิตตัวเองเนี่ยนะ แต่ว่าจะมีจุดเปลี่ยนค่ะก็คือถ้าคุณอยู่คนเดียวมาก่อนในช่วงหนึ่งเนี่ยนะ ก็คือคุณอาจจะได้เจอใครคนหนึ่งจากการเดินทางนะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์เริ่มต้นปลูกต้นรักกับคุณ นะแล้วเป็นสองถ้วยด้วยนะ มีสิทธิ์นะคะว่าจะได้เจอคู่ นะเจอคู่นะคะที่แบบว่า เป็นคู่ที่ดีนะคะ นะคบกันได้ระยะยาวก่อเกิดเป็นความรักความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะ แต่ถ้านะคะคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีคนคุยอยู่ในความสัมพันธ์รูปแบบ ที่เรียกว่ามีคนที่ มีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ด้วยเนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณกับคู่ของคุณอาจจะมีภาวะตึงเครียดมีปัญหา ชีวิตรอบด้านเข้ามากระทบกระทั่งในความสัมพันธ์กันบ้างนะคะบางคนเนี่ย อาจจะเป็นทั้งตัวคุณหรือตัวเขาหรือฝั่งคุณหรือแค่ฝั่งเขาเนาะที่มีปัญหาชีวิตเนี่ยรายล้อมอยู่สักหน่อยนะคะอาจจะเป็นเรื่องภาวะ เครียดทางการงานเนาะที่มันไม่ได้ ราบรื่นนะหรือมีปัญหาชีวิตเข้ามาเนี่ยนะก็ มองว่าคุณเนี่ยจะผ่านไปในจุดเปลี่ยนที่มันดีขึ้นนะพอเดทขึ้นนะคะ เดทเนี่ยเหมือนกับว่า คุณกำลังจะเหมือนผ่าน โลกที่เหมือนกำลังจะตายอ่ะได้เกิดฟื้นฟูขึ้นมาใหม่เนี่ยมันมีแสงอาทิตย์เกิดขึ้นข้างหน้า นะคะ มองว่าคุณและคู่ของคุณเนี่ยจะช่วย ร่วมกันนะคะ หาทางออกได้ในทางที่ดีขึ้นบางคนเนี่ยนะอาจจะมีแผนเนาะได้ มีการต่อยอดนะเงินเก็บอะไรที่เคยสร้างร่วมกันมาเนี่ยมาต่อยอดทำ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้เป็นธุรกิจใหม่เกิดขึ้นนะคะจากการค้นพบของคุณและคู่ของคุณก็ได้เช่นกันนะ แล้วก็เป็นการ เริ่มต้นที่ดีด้วยนะคะ จะเปลี่ยนไปสู่ในทิศทางที่มันดีขึ้นนะ ถ้าในด้านความสัมพันธ์เนี่ยนะก็บอกเลยว่าจะมีความแน่นแฟ้นใกล้ชิดกันมากขึ้นมีความ เข้าใจกันและกันมากขึ้นนะคะทางด้านความรู้สึกแล้วก็พฤติกรรมนะคะ คือต้องบอกเลยว่าชาวกองที่1เนี่ยนะเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่จะได้รับในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะในเดือนสิงหาคมเนี่ย จะเป็นการที่คุณและคู่ของคุณนะได้แสดงออกซึ่งทางความรักกันอย่างมากขึ้น นะคะถ้าที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหาที่ขัดแย้ง วิตกกังวลน่ะนะหรือว่าไม่เข้าใจกันบ้างเนี่ย สุดท้ายมันจะผ่าน ไปได้ด้วยดีกันมากขึ้นนะคะในเดือนสิงหาคมนั่นเองอะนะคะ ก็ ขอให้ เพื่อนๆชาวกองที่1นะคะได้ เจอนะคะหรือสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยนำพาไปสู่หนทางที่ดีขึ้นไปสู่สถานการณ์ที่มันดีขึ้นนั่นเองนะคะโอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่เพื่อนๆชาวกองที่2และกองที่3นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะเก็บ Energy เพื่อนๆชาวกองที่2นะที่เลือกในหัวข้อนี้นะคะว่าสิ่งดีๆนะที่เพื่อนๆจะได้รับในเรื่องราวความรักเดือนสิงหาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าไพ่ที่มาเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มไปดูกันที่ไพ่ Oracle หลักที่ได้ก่อนนะ เพื่อนๆได้คำว่า Rooster นะคะ Rooster นะไก่ตัวผู้นั่นเองนะคะ and arrogant ค่ะ boastful นะคะ person you should not cross ค่ะ หมอมาอาจจะไม่ได้แข็งแรงภาษาอังกฤษอะไรมากมายนะคะ อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะ แต่ว่าไพ่ใบนี้นะเขาออกมาบอกค่ะว่า คือรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยนะ มีความสัมพันธ์อยู่ค่ะนะ อาจจะ เริ่มมีความสัมพันธ์เริ่มต้นกับใครคนหนึ่งแต่ลักษณะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า พราวในตัวเองนะคะ อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะ มีภาวะอยากเป็นผู้นำนะคะ อยากที่จะแสดงศักยภาพนะ ซึ่ง ตัวเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเล็กน้อยนะคะว่าแบบว่าอาจจะดูเหมือนคนเย่อหยิ่งโอ้อวดโชว์พราวมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นั่นเอง นะคะ คือต้องบอกเลยนะเรื่องราวหน้าไพ่ energy คนที่สองอาจจะแบบว่าจกๆสักหน่อยนะคะ เรามาดูกันนะ คืออย่างนี้นะคะว่า ไพ่หยินเนี่ยขึ้นนะเขากำลังแนะนำให้คนชาวกองที่สองเนี่ย ต้องบอกว่าคนชาวกองที่สองเนี่ยเดิมแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองนะ เป็นดั่ง Queen of Wands นะคะ คือ มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณก็เหมือนกับว่าเก่งรอบด้านอยู่แล้วมีความมั่นใจตัวเองเช่นเดียวกัน นะ มีความมั่นใจตัวเองสูงนะคะเป็นคนที่ active ไม่ค่อยจะเป็นผู้ตามใครสักเท่าไหร่ในที่ผ่านมานะคะแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคุณอาจจะต้องนะ แกล้งโง่ค่ะหรือว่าสวมเป็นบทบาทเป็นผู้ตามสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า คือสิ่งดีๆในความรักที่คุณจะได้รับเนี่ยในเดือนสิงหาคมนะคนคนนี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าพร้อมจะเป็นคนที่ offer ให้คุณเนี่ยซะมากกว่านะคะก็อยากให้คุณเนี่ยได้เปิดใจ ยอมรับนะคะถ้าคุณเนี่ยได้รู้สึกดีๆแล้วก็เปิดใจกับเขาแล้วเนี่ยบางเรื่องบางอย่างคุณอาจจะต้องยอมถอยหลังหรือให้เปิดรับให้เขาเนี่ยได้ มีการนำความคิดคุณนะคะหรือ เป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้บ้าง นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็ดีกับคุณมากนะคะ ในภายภาคหน้านะคุณได้ Ace of Pentacles นะคะ Queen of Wands นะ10ถ้วย The World แล้วก็ Nine of Swords นะคะ ต้องเรียกได้ว่าไพ่ดีสวยมากๆกองที่1นะ คือคุณเนี่ย จะ ได้ อยู่ในสถานการณ์ความรักที่มีคนเนี่ยพร้อมที่จะเอื้อเฟื้อดูแลอยู่เคียงข้างคุณ นะคะ คือเขาอาจจะค่อนข้างแนะนำคุณหรือว่าเป็นห่วงคุณ นะ อาจจะดูเรื่องเยอะ <laughs> อาจจะดูแบบเยอะสิ่งนะ แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะคุณอาจจะต้อง ทำความเข้าใจตรงนี้เนาะแล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นดั่งราชินีไม้อะ คือแบบนั่งสวยๆนะ นั่งสวยๆดูแบบว่า ให้เขาได้ปฏิบัติให้เขาได้แบบว่า จัดการหรือว่าเป็นผู้นำในความสัมพันธ์บ้างนะแต่จริงๆเนี่ยคุณก็เหมือนกับว่า รู้แหละนะว่าเขาเนี่ยหมายถึงอะไรคือต้องเรียกได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนปากตรงกับใจหรือว่า เป็นคนที่อาจจะ ไม่อยากได้ยินคำพูดเนาะที่ อาจจะรู้สึกอยู่เหนือกับเขาอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้อง เหมือนกับว่ารู้ทันรู้ใจคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้ด้วยแล้วแหละนะว่าต้องทำอย่างไรนะคะ แต่แน่นอนว่า สิ่งที่ได้กลับมาจาก action reaction ของคนคนนี้เนี่ย เขาจะทำให้คุณได้แบบว่ามีความสุขอิ่มเอมใจมากๆเลยนะคะ คือ เนี่ยเป็น The World นะ แล้วก็ Nine of Swords ค่ะ เขาจะทุ่มเทนะ ทุ่มเทใส่ใจดูแลคุณอย่างสม่ำเสมอเลย นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรัก ดีๆเลยนะของเพื่อนๆชาวกองที่2ถ้าคุณยังไม่เจอ ถ้าคุณคนกองที่2มาเลือกเป็นคนโสด คุณก็จะได้เจอแน่นอนนะคะ คนไทยลักษณะนี้ในวันข้างหน้าเนาะ ก็คุณอาจจะไปอยู่ใน position ความรักที่คุณจะต้องเรียนรู้การเป็นผู้ตามบ้าง ถ้าคุณเนี่ยเคยเป็นคนที่ มีความมั่นใจสูงนะคะ ไม่ค่อยยอมใครหรือฟังใครเท่าไหร่เนี่ยนะ คือเขาเหมือนกับว่าจะมาปรับสมดุลให้คุณเนี่ยมีความอ่อนหวานมากขึ้น มีความ มีความอ่อนหวาน มีความแบบว่า น่ารักน่าเชื่อฟังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้เป็นการฝืนนะ แต่มันจะเป็นไปโดยธรรมชาติอะพอด้วยความเป็นตัวเขาอะที่เขามีความแบบอบอุ่นน่ารักนะคะ เป็นคนแบบว่าซื่อตรงอะนะ เออ โอเค ทีนี้ไพ่ Oracle เนี่ย free yourself เนาะ It's time to take back control of your life นะคะ ก็คือ ถ้าที่ผ่านมาคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันจะต้องแบบว่าเหน็ดเหนื่อยเนาะ หรือเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ต้องมาคอยคาดหวัง ต้องมาแบบว่า เหนื่อยกับความรักอะ่ะ ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ย คุณจะรู้สึก freedom แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากนะคะ จะมีความรู้สึกสบายใจในความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้นะคะ ในเดือนสิงหาคมของคุณนะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวเนาะความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคม กับเพื่อนๆชาวกองที่2นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่เพื่อนชาวกองที่3ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ มาได้เปิดหน้าไพ่ออกมาให้แล้วนะคะมาดูใบแรกกันนะที่เป็นไพ่ Oracle นะคะ Keywords ที่เพื่อนๆได้นะ สิ่งดีๆนะคะ ในเรื่องราวความรักของเพื่อนๆชาวกองที่3ที่จะได้รับในเดือนสิงหาคม คุณได้ ears นะคะ ear Good news ค่ะ ก็คือเตรียมรอดูรับฟังการได้ยินข่าวดีนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะทีนี้มันเป็นยังไง เรามาดูกันค่ะ มาเข้าฝั่งซ้ายคุณได้ time to go นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3เนี่ยนะ energy บางท่านนะคะ คืออาจจะก่อนหน้าเนี่ยนะเคยออกความสัมพันธ์มานะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แล้วก็เหมือนกับสุดทางแล้วนะคะ จะต้อง move on ออกมานะคะ ใช้เวลาเยียวยาตัวเองอยู่พอสมควรเนาะอาจจะแบบพลัดพรากหรือว่าผิดหวังกับความรักมานะคะ แต่ใบเนี้ยมาใน topic นี้เขาออกมาบอกนะว่า ความรักที่สิ้นหวังอ่ะมันได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ จากหน้าไพ่ที่หมายรู้สึกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประตูมันอยู่ข้างหน้านะ การที่เพื่อนๆได้ออกจากความสัมพันธ์หรือคนที่ไม่ใช่เนี่ยนะนำไปสู่หนทางใหม่ข้างหน้า มารู้สึกว่าเพื่อนๆจะได้เจอคนใหม่ คนที่ใช่นะคะ ในวันข้างหน้านั่นเองนะ คือเรียกได้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการเหมือนประกาศว่าหลุดพ้นแล้วนะคะ กับคู่เวรคู่กรรมเนาะหรือหมดกรรมกับคู่คนที่ไม่ใช่นะคะ Queen of Pentacles Nine of Pentacles นะ7ดาบนะคะ Judgment แล้วก็ Nine of Cup ต้องบอกเลยนะว่าเพื่อนๆจะได้เจอนะคะ คนที่เขาเนี่ย เห็นคุณค่าของเพื่อนๆ เช่นเดียวกับที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นความรักเห็นไหมคะ เป็นราชินีที่ถือเหรียญเอาไว้นะ เวลาเพื่อนๆเนี่ยมีความรักนะคะ ก็จะเหมือนกับว่าเทิดทูนแล้วก็ให้คุณค่ากับสิ่งสิ่งนั้นให้กับความรักครั้งนั้นสม่ำเสมอ ซึ่งเพื่อนๆนะจะได้เจอคนที่มี energy ตรงกัน energy เดียวกันนะคะ อะไรที่เคยไม่ใช่นะคะ อะไรที่ ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic อะไรต่างๆที่เพื่อนๆเคยเจอมากำลังจะ หมดทางไปแล้วนะคะ หรือเรียกได้ว่าคนที่ใช่เนี่ยเขากำลังมาในไม่ช้านะ แต่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังมองไม่ออกหรือไม่รู้ไม่เจอว่าเขาเนี่ยเป็นใครนะคะ คือไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยยังไม่รู้ตัวแล้วก็ มองไม่เห็นนะ แต่ว่ากำลังมีเข้ามานะคะ คนที่เขาเนี่ยเป็นอัศวินเหรียญนะคะ มีจิตใจที่มั่นคงค่ะ เขาจะมามอบความรักนะที่มั่นคงให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ Judgment ออกมาป่าวประกาศมากับห้อง Nine of Cups นะคะ บอกเลยนะว่า feeling เมื่อเพื่อนๆเนี่ยได้เจอกับเขาแล้วเนี่ยก็คือ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยนะคะ Judgment เนี่ยเหมือนออกมาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ มาเจอกันในช่วงเวลาที่ สมควรจะได้เจอกัน เนาะ ทีนี้ไพ่ Oracle ฝั่งขวาเนี่ยนะ Romance Angel นะเขาก็ออกมาบอกว่า Worth waiting for นะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ปรารถนาในเรื่องราวความรักมา อยากเจอคู่แท้ อยากเจอ คนรักที่ คู่ควรเหมาะสมแล้วก็ เป็นรักที่ดีอะนะ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ต้องบอกเลยนะว่ามันคุ้มค่าแล้วค่ะ กับช่วงเวลาที่ผ่านมาของเพื่อนนะ เพื่อนๆจะรู้สึกแบบว่า ขอบคุณอะขอบคุณในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอบคุณตัวเองเนาะที่ก้าวข้ามผ่านในจุดที่เรียกได้ว่ามืดมนหรือผิดหวังมาแล้วเนี่ยนะ พอมาเจอกับคนคนนี้เนี่ยคือมันจะรู้สึกแบบ เหมือนหายโศกเศร้านะคะ หายอะไรที่มันเคยทำร้ายใจหรือเจ็บปวดมาโดยสิ้นเชิงเลยนะ เพื่อนๆจะได้ รับความรักที่แท้จริงนั่นเองนะคะ Good News เนี่ยเตรียม รอเจอคนที่ใช่นะคะ เตรียมรอรับ energy ความรักใหม่ๆ เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นพลังงานของเพื่อนๆ ชาวกองที่ 3 นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ